กินข้าวแกงราคาสิบบาท อร่อยไหมลูก
ค่ะ
กี่อย่างวันนี้
สิบ
อืม ทุกอย่างเป็นไง
เยี่ยมมาก อร่อยเกินราคาครับ ผมลอกข้าวไปสองจาน
ลูกหนูอะไปไปเรียนอยู่ อยู่แถวคลองหกก็ไปเจอข้าวแกงสิบบาทมีมีเปิดก่อนเราใช่ไหม แล้วเด็กก็อยากจะให้แม่เปิด หนูก็หาที่ทางจะเปิด แล้วหนูก็เลยคิดว่าหนูขายข้าวโรงเรียนอ่ะจานละยี่สิบห้าหนูยังขายได้ แล้วทำไมหนูถึงจะออกมาขายข้างนอกถ้วยละสิบบาทมันถึงจะขายไม่ได้ มันต้องได้พี่ คือเราอะไม่ต้องไปไม่ไม่ได้โลกสวยหรือว่าจะแบบอะไรนี่นะคือแบบเราอะ มันยุคนี้เนาะพี่เนาะข้าวยากหมากแพงแล้วก็เราคิดว่าเราอยู่ได้ คนกินอยู่ได้เราก็โอเค มันมันก็แบบไม่ต้องแบบมากมายอะพี่ เออ แล้วเพื่อเพื่อแบบ มันก็ส่งลูกเรียนได้นะ
อร่อยด้วย ราคาเท่าไหร่
สิบบาทเอง
เราเราเราทำงานอยู่นี่
อยู่โลตัสค่ะ
แล้วพูดง่ายว่ามันสามารถลดต้นทุนกับการกินการบริโภคของเราได้เยอะไหม
ได้เยอะ